วิธีกรองหุ้นเบื้องต้นนะครับ เพื่อประหยัดเวลานะครับ ในการที่เราจะหาข้อมูลหุ้นเนี่ยเพื่อมาศึกษาแล้วก็ตัดสินใจซื้อลงทุนนะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับ สวัสดีครับ ผมช่อง stockyinvestor นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะพาไปดูนะครับ วิธีการกรองหุ้นนะครับ โดยกำหนดเงื่อนไขเข้าไปเนาะแล้วก็เพื่อกรองหุ้นแบบหลักหลายหลายร้อยตัวนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยให้เหลือออกมาเนี่ยในปริมาณที่ลดลงนะครับ อาจจะเหลือหลักสิบเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เอามาเพื่อศึกษาต่ออีกทีนะครับ ว่าเราจะซื้อหุ้นตัวนั้นเพื่อลงทุนดีหรือเปล่าเนาะโดยที่ขั้นแรกนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บสยามชาร์ต ดอท คอม นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปในตรงเบราว์เซอร์ข้างบนนะครับ ว่าไอ้ตรง Google นะครับ หรือว่าบางคนใช้ของ ไอ อี อะไรพวกเนี้ยก็พิมพ์เข้าไปนะว่า ดับเบิลยู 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 จุดนะครับสยามชาร์ต S I A M นะครับ C H A R T dot com นะครับ ก็ขั้นแรกที่เข้ามาเนี่ยหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราเข้าไปตรงเลื่อนเข้าไปตรงคำว่า stock นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อ stock list นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้มานะครับ ว่ามันมีให้ใส่เงื่อนไขอยู่ด้านบนนะครับ ว่าเราจะใส่เงื่อนไขอะไรเข้าไปเนาะตรงนี้นะครับ เราก็จะพิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่ามันก็จะมีเงื่อนไขครับว่าเราจะใส่ พี อี นะครับ พี บี วี นะครับ ดี อี ratio นะครับ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี อะไรพวกนี้เนาะขั้นแรกเนี่ยผมมองว่าแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่เนาะก็ตรงพวกที่มันเกี่ยวกับราคาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว พี อี หรือ พี บี วี เองเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่ฟิลเตอร์ตรงนี้เข้าไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันหลาย ๆ ครั้งอ่ะมันจะกรองหุ้นที่ดีๆออกไปด้วยซ้ำนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใส่ตรงค่า ดี อี เนาะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยเกี่ยวกับในฝั่งของด้านราคาหุ้นนะครับ มันจะเกี่ยวกับตัวผลประกอบการของหุ้นตัวนั้นจริงๆเนาะ ดี อี อ่ะที่เราควรใส่เข้าไปเนี่ยอ่าผมมองว่า ดี อี ที่เหมาะสมเนี่ยมันก็ควรจะมากกว่าหนึ่งอ่ะน้อยน้อยกว่าหนึ่งนะครับก็คือนี่น้อยๆเนาะแต่ถ้าเราใส่หนึ่งเข้าไปเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็จะกรองหุ้นที่แบบเราไม่ได้อยากจะกรองออกไปออกสักเท่าไหร่เนอะปะอันนี้เราควรกรองหุ้นที่แบบมันแย่จริงๆออกนะครับก็อย่างเช่นหุ้นที่ ดี อี มากกว่าสองเท่าแล้วกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดตรงนี้นะครับว่าหุ้นบางกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มธนาคารอย่างเงี้ยที่เขามี ดี อี มากกว่าหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะถูกกรองออกไปด้วยเนาะ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนครับก็ใส่ไว้สองนะครับแล้วก็ อาร์ โอ เอ เนี่ยกับ อาร์ โอ อี เนี่ยตัวที่จะมากกว่าเสมอๆเลยก็คือตัว อาร์ โอ อี เนาะอ่าส่วน อาร์ โอ เอ เนี่ยใช้ตอนไหนเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยเวลาที่ผมใส่ค่า ดี อี แล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยมาใส่ตัว อาร์ โอ เอ นะครับจะใส่ข้ามไปที่ตัว อาร์ โอ อี เลยนะครับแค่ใส่ตรง ดี อี กับ อาร์ โอ อี เนี่ยมันก็เสมือนว่ากรองไปเทียบเท่ากับ อาร์ โอ เอ แล้วก็ก็ใครที่ไม่เข้าใจตรงเนี้ยลอง search หาคำว่า DuPont Analysis เพิ่มเติมนะครับแล้วจะเข้าใจนะครับว่าไอตัว อาร์ โอ อี กับ อาร์ โอ เอ เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับแล้วก็สมการเนี่ยมันพิสูจน์สูตรมันยังไงนะครับอย่าง อาร์ โอ อี ที่ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีอย่างเงี้ยนะครับก็คือควรจะมากกว่า สิบห้า เท่าเนาะแต่ถ้าเราใส่ สิบห้า เนี่ยบางทีเนี่ยมันก็จะกรองหุ้นที่แบบเราอยากได้ออกไปอะไรหุ้นที่มันดีๆแต่ว่ามันไม่ถึง สิบห้า บางไตรมาสอะไรเงี้ยเออมันมันหลุดไปอ่ะเงี้ยมันก็อาจจะถูกกรองไปด้วยนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่ที่สิบนะครับเพื่อที่เอามาเยอะๆนะครับก็คือมากกว่า สิบ เท่าถึงค่อยเอามานะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ dividend yield นะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าถ้าเน้นหุ้นเติบโตมากเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ตรงนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะไปกรองหุ้นเติบโตออกค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าหุ้นเติบโตส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยจ่ายปันผลออกมาเนาะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจคำว่า dividend yield เนี่ยไอ้เจ้าตัว dividend dividend yield เนี่ยมันก็คือตัวเงินปันผลนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะว่าเขาเนี่ยจ่ายปันผลเท่าไหร่นะครับเทียบกับราคาหุ้นณปัจจุบันเนาะอ่าโอเคผมก็ไม่ใส่เนาะ Market Cap ก็คือปริมาณเขาเรียกมูลค่าบริษัทนะครับว่าบริษัทเนี้ยมีมูลค่าทางทางตลาดก็คือคนให้มูลค่าเขาอะกี่ล้านนะครับกี่บาทเนาะว่าอย่างเช่นถ้าเป็นบริษัทแบบพวก ซี พี โอ อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นหลักหมื่นล้านหลักแสนล้านเนาะแต่ถ้าว่าเป็นพวก เอ โอ พี อะไรเงี้ยก็จะเป็นหลักล้านล้านนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีผลมากนะครับแต่ว่าแนะนำว่าถ้าคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็ควรจะแบบซื้อหุ้นที่แบบหลักเขาเรียกว่าไงไม่ไม่ใช่หลักพันล้านอ่ะก็ควรจะเป็นหลักหมื่นล้านหรือหลักแสนล้านขึ้นไปเนาะก็ฟังตรงนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจว่าอุ้ยหมื่นล้านแสนล้านเนี่ยเราจะซื้อได้เปล่านะความจริงมันซื้อได้เนาะเพราะว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเราเจียดมาแค่แบบเศษหุ้นนิดๆหน่อยๆของเขาอะเออมันก็เป็นแบบเป็นเงินหลักหมื่นหลักแสนแล้วอะนะนึกออกปะแต่ว่าไอ้ตรง market cap เนี่ยมันคือมูลค่าบริษัททั้งบริษัทเนาะก็คือแบบใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งข้อดีของตลาดหุ้นเนี่ยมันก็มันก็สนับสนุนมาตรงนี้แล้วเนาะไม่แบบว่าต่อให้บริษัทที่หลักหมื่นล้านแสนล้านหรือล้านล้านเนี่ยเวลาที่เขามาแบ่งขายให้รายย่อยเนี่ยเขาไม่ได้ขายทั้งบริษัทเนาะเขาเจียดมาแค่แบบเศษนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับเราเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับอาจจะแนะนำว่าให้คนใส่มากกว่า หนึ่งพัน ล้านนะครับเอาเป็นหมื่นล้านแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าแบบพันล้านเนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กไปเนี่ยผมก็เลยตั้งไว้ว่ามากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านลงมาเนี่ยเราจะไม่เลือกบริษัทเหล่านั้นเนาะเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มฟิลเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะกรองหุ้นมาเนาะจากแบบหลักประมาณแปดร้อยตัวนั่นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยหลุดออกมาเหลือประมาณนี้นะครับผมเนี่ยมันก็จะเรียงมาให้เลยเนาะทีนี้เนี่ยเราก็สามารถกดได้อีกนะครับว่าเราจะเรียงตามชื่อเนาะตั้งแต่ A ถึง Z นะครับหรือว่าตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้นะโอ้โหราคาแดงๆนั้นเลยเนาะวันนี้ตลาดงานจะลบเยอะนะครับก็เลยส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงนะครับก็คือราคาติดลบลงมานะครับเออหรือว่าเราจะเลือกจากมูลค่าตลาดก็ได้นะครับ value ก็ได้นะ market cap พวกนี้เนาะตรงนี้ก็ได้หมดนะครับผมแนะนำว่าที่กองตรงเนี้ยคือเรากองหุ้นที่แบบเราไม่เอาแง่ๆออกไปแล้วเนาะแบบสมมติมันมีแปดร้อยตัวใช่ไหมเรากองแง่ๆออกไปเนี่ยออกอาจจะออกไปแค่สองร้อยหรือสามร้อยก็ตามอ่ะแต่ว่าอ่าอย่างน้อยมันก็ปิดความเสี่ยงระดับหนึ่งแล้วนะครับถ้าไม่คิดอะไรมากนะเหมาซื้อตรงนี้เลยนะไปไล่ซื้ออย่างละร้อยตัวหรือว่าแบบเป็นปริมาณแค่เท่ากันเออผมมองว่ามันก็ได้ผลลัพธ์ตอบผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดแล้วอะนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อเหมาแบบทั้งตลาดอย่างเงี้ยมันก็จะกองแบบเอาหุ้นที่ไม่ดีเข้ามาด้วยเนาะแต่เงี้ยเราก็กองแบบก็บอกว่ามันเหมือนเค้กก้อนใหญ่ๆเนาะที่เราตัดส่วนที่มันแย่ๆออกไปแล้วนะครับมันก็ต้องดีขึ้นถูกไหมอ่าทีนี้อ่ะครั้งนี้ครั้งนั้นอ่ะเวลาเราตัดส่วนที่แย่ไปเราไม่ได้แบบเฉือนส่วนที่แย่ออกไปทั้งหมดหรอกมาเราเฉือนส่วนที่มันแย่แง่ๆออกนะครับแต่ว่าในชิ้นนั้นเนี่ยมันก็ยังมีส่วนที่แบบยังแย่อยู่อ่ะเออที่แบบไม่ได้แย่แง่ๆแต่ว่ามันมียังมีส่วนที่แย่อยู่ถูกไหมเราก็ต้องมากรองอีกนะครับว่าเราอ่ะจะกรองเอาผมแนะนำว่ากรองอ่ะหาหุ้นที่ดีอ่ะในชิ้นเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าถ้าเรามัวแต่แบบไปหาชิ้นที่มันแย่นึกออกป่ะว่าเนี่ยหุ้นมันมีเหลือสมมติว่ามันเหลือสองร้อยตัวเนี้ยอ่ะตรงนี้เหลือเจ็ดสิบสองตัวนะครับเราไปหาตัวที่แย่อ่ะมันแย่ในเจ็ดสิบสองอ่ะมันจะค่อนข้างยากเนาะเพราะว่ามันต้องหาหลายตัวเนาะแต่ถ้าเราเอาเจ็ดสิบสองตัวเนี้ยครับมาคัดจริงๆอ่ะให้มันเหลือเฉพาะตัวดีๆอ่ะจัดมาสักห้าตัวเงี้ยเออผมมองว่ามันจะทำงานได้ค่อนข้างง่ายกว่าเนาะแล้วแถมเราจะติดตามผลประกอบการของหุ้นเหล่านั้นอ่ะได้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับตัวเนี้ยก็เป็น วิธีการกรองเบื้องต้นนะที่ผมใช้เหมือนกันนะตอนแรกอะว่าแบบเวลาที่จะหยิบหุ้นมาอ่านศึกษาเนี่ยแปดร้อยตัวผมอ่านไม่ไหวเนาะผมก็ต้องกรองหุ้นที่มันแย่ๆออกไปก่อนนะครับแล้วก็เนี่ยหยิบประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ตัวเนี้ยนะครับเอามาศึกษาดูนะว่าเออมันมีตัวไหนที่มันเข้าเขาแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันน่าจะเติบโตได้ในระยะยาวเนี่ยแล้วก็ราคาปัจจุบันเนี่ยมีส่วนลดนะครับหรือว่ามีแบบราคาที่แบบว่าไม่ได้แพงจนเกินไปที่สามารถเราเข้าไปซื้อได้นะครับแล้วทำให้คาดหวังผลตอบแทนที่ดีได้ระดับหนึ่งเนาะสักแบบหลัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยผมมองว่ามันก็เหมาะสมแล้วนะครับผมในตลาดหุ้นเนาะแต่ถามว่าเราหยิบตัวแปดสิบตัวเนี้ยหยิบมาเลยแล้วลงทุนได้เลยหรือเปล่าเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมก็มองว่ามันอาจจะเป็นความเสี่ยงนะครับว่าเราอาจจะหยิบพลาดตัวที่มันไม่ดีเข้ามาลงทุนก็ได้เนอะครับแต่ว่าถ้ามีสองทางเลือกนะที่ผมแนะนำก็คืออ่าค่ากองมาได้เจ็ดสิบแปดสิบตัวเนี้ยแล้วเราซื้อตัวละ หนึ่งหมื่น บาทสมมตินะหรือว่าตัวละ หนึ่งพัน บาทก็พอ หนึ่งพัน บาทเนาะแปดสิบตัวก็ แปดหมื่น บาทเนาะอย่างเงี้ยอ่ะซื้อตัวละพันบาทผมมองว่าโอเคอย่างเงี้ยถือว่าได้ผลตอบแทนดีนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านี้อีกเนี่ยก็แนะนำว่าให้ทำทำการบ้านต่อนะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ยมันถือว่ากองแล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดแรงเราไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็หยิบหุ้นเหล่านี้นะครับมาดูนะครับดูว่าตัวไหนมันมีกำไรค่อนข้างดีนะครับเอามากองต่อเนาะ อาร์ โอ อี โอเคนะครับเหมาะสมครับแบบว่า อาร์ โอ อี สม่ำเสมอมากกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมาต่อเนื่องหลายๆปีเนาะกำไรทรงกำไรค่อนข้างดีนะครับในฝั่งของเงินปันผลอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าคนชอบแบบซื้อแบบหุ้นปันผลหรือเปล่านะแต่สำหรับผมอ่ะผมไม่ค่อยชอบหุ้นปันผลเนาะเพราะว่าปันผลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนอ่ะที่เข้ามาลงทุนเนี่ยก็จะคาดหวังกับปันผลเนาะมันทำให้ผมหาหุ้นราคาถูกจากหุ้นปันผลเนี่ยได้ค่อนข้างยากมากกว่าหุ้นที่แบบเป็นหุ้นเติบโตนะหุ้นเติบโตเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเล่นเนี่ยมักจะถือไม่ค่อยทนเนาะเวลาที่มีข่าวมีอะไรพวกเนี้ยมันก็จะราคาตกลงมาได้แรงนะครับทำให้มันมีความผันผวนค่อนข้างสูงกว่าแล้วผมมองว่าความผันผวนเนี่ยผมสามารถทนได้นะครับแล้วก็สามารถซื้อแล้วก็ทนขาดทุนได้นะครับมันเลยทำให้อ่าตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนจุดแข็งของผมนะครับเมื่อเทียบกับคนที่ไม่สามารถถือหุ้นระยะยาวได้เนาะเออตรงเนี้ยมันก็เป็นอีกจุดแข็งนึงนะที่ผมมองว่าสำหรับคนที่ถือหุ้นระยะยาวได้ครับแล้วไม่ต้องไม่กลัวความผันผวนมากเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปเล่นหุ้นเติบโตนะครับแล้วก็กินกำไรจากส่วนต่างราคาตรงเนี้ยนะครับเวลาที่ซื้อตอนที่คนตกใจมากๆครับแล้วก็ขายตอนที่ราคาหุ้นมันกลับมาเนี้ยเออครั้งเนี้ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันก็ทำให้เงินต้นของเราโตขึ้นไปเรื่อยๆนะผมพูดมันเหมือนง่ายเนาะซึ่งมันก็ง่ายจริงนะแต่ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมคนส่วนใหญ่อะยังยังทำตรงนี้กันไม่ได้ครับในตลาดหุ้นเนาะก็อาจจะเพราะว่าแบบยังไม่ได้ศึกษาแบบว่าจนเข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับเวลาที่ราคาตกมาเนี่ยอาจจะตกใจแล้วก็แพนิคสุดท้ายก็ขายออกมาก่อนได้นะครับตรงนี้เองอ่ะมันก็เกิดขึ้นจากความชำนาญเนาะแล้วก็อยู่ในตลาดหุ้นมาระยะเวลาหนึ่งนะครับก็สามารถทำได้แล้วนะครับไม่ได้แบบจะต้องเก่งอะไรขนาดนั้นครับก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการกรองหุ้นเบื้องต้นเนาะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ Stocky Investor ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ